สวัสดีครับพบกับกระผมอีกแล้วนะครับวันนี้กับทนายบอลนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนและก็ข่าวดังเกี่ยวกับ รถชนรถบิ๊กไบค์ชนคนบนทางม้าลายนะครับเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับในกรณีแบบนี้บิดามารดาของผู้เสียชีวิตจะสามารถเรียกค่าเสียหายอย่างไรกับผู้ทำละเมิดได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้ครับ กรณีนะครับกรณีที่ ถูกรถชนนะครับจนเสียชีวิต บิดามารดานะครับ หรือทายาทของผู้ตายนะครับสามารถเรียกค่าเสียหายอะไรได้บ้างนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 443 นะครับ ในกรณีที่ทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่าปลงศพนะครับ รวมทั้งค่าเสียหาย อันจำเป็นอย่างอื่น ถ้าไม่ได้ตายในทันทีนะครับค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่ารักษาพยาบาลรวมถึงค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถ ประกอบการงานได้ด้วยนะครับ ถ้าว่า เหตุที่ตายลงนั้นนะครับทำให้บุคคลคนหนึ่ง หรือบุคคลคนใดต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายนะครับ ท่านว่าบุคคลนั้นชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ตามกฎหมายก็จะแบ่งได้ว่าก็คือในกรณีที่ เสียชีวิตนะครับบิดามารดาสามารถเรียกค่าเสียหายนะครับสามารถแบ่งได้เป็น4กรณีนะครับก็คือ1ค่าปลงศพนะครับค่าปลงศพก็คือ เกี่ยวกับ ค่าจัดการศพตาม ศาสนพิธีของแต่ละ ท่านของแต่ละคนของแต่ละคนตายนะครับของคนตายนั้นๆก็คือแล้วแต่คนตายจะนับถือศาสนาอะไรก็ค่าปลงศพก็ตามศาสนพิธีของคนนั้นๆก็คือเช่นมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงแขกเลี้ยงคนมีค่าเผาศพมีค่าเมรุเผาศพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ2ค่ารักษาพยาบาลก่อนเสียชีวิตหากไม่ได้เสียชีวิตลงภายในทันทีนะครับซึ่งมาตรา 443 วรรค 2นะครับถ้าก็พูดเอาไว้แล้วว่า ถ้าไม่ได้ตาย ในทันทีค่าสินไหมทดแทนนะครับและค่ารักษาพยาบาลรวมถึงค่าเสียหายค่าขาดประโยชน์ทำมาได้ในส่วนนี้ก็สามารถเรียกได้นะครับซึ่งนะครับหาก ค่ารักษา ก่อนตายถ้าไม่ได้ตายในทันทีค่าเสียหายในส่วนนี้ก็สามารถเรียกได้และก็ค่าขาดประโยชน์จากการทำงานนะครับอันนี้ก็สามารถเรียกได้นะครับ3นะครับ ค่าขาดประโยชน์นะครับ ค่าขาดประโยชน์ในการทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานได้อันนี้ก็คือเนื่องจาก ก่อนตายนะครับต้องขาดประโยชน์นะครับจากการทำหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานได้นะครับ ค่าสินไหมทดแทนนะครับที่ผู้ละเมิดจะต้องใช้ให้แก่ผู้เสียหาย ที่ยังไม่ถึงตายนะครับแต่ต้องขาดประโยชน์นะครับในการทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานได้เท่านั้น ค่าสินไหมทดแทนที่ผู้ทำละเมิดจำต้อง ใช้หลังจากผู้เสียหาย นั้นถึงแก่ความตายไปแล้วด้วยไม่คือไม่เกี่ยวกันนะครับก็คืออันนี้ก่อนตายก็คือต้องจ่ายนะครับ4นะครับค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูนะครับในกรณีที่คนตายมี บิดามารดาอยู่หรือมีครอบครัวอยู่ก็สามารถเรียกได้นะครับ การเรียกร้องค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูนะครับก็คือในกรณีที่ลูกเสียชีวิตแล้วพ่อแม่ ยังอยู่นะครับตามกฎหมายก็คือ บิดามารดาต้องเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูบุตรนะครับให้เติบโตขึ้นมาเมื่อบิดามารดาแก่ตัวลงหน้าที่ของบุตรก็คือเลี้ยงดูบิดามารดาซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้นะครับ บิดามารดา ขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูยิ่งถ้ามีลูกคนเดียวด้วยอันนี้ก็สามารถเรียกได้เยอะนะครับ ก็หลักๆนะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับซึ่งตามข่าวก็ มีการฟ้องร้องกันไปแต่ว่าในส่วนของผมก็ทำเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับ มองเป็นมุมกว้างนะครับว่าสามารถเรียกอะไรได้บ้างนะครับซึ่งบางท่านก็ทราบแล้วบางท่านก็ยังไม่ได้ทราบเกี่ยวกับ การเรียกค่าปลงศพค่าขาดไร้ อุปการะเลี้ยงดูค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ค่าเกี่ยวกับ ค่ารักษาพยาบาลก่อนเสียชีวิตนะครับซึ่ง เราจะเรียกค่าเสียหายตรงนี้ได้หมดโดยมีการแยกออกมาเป็น4ข้อเหมือนที่ผมได้กล่าวมานะครับซึ่ง ใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ